อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เจอเกม Clash of Clans นะครับ เราจะมาตี War League หรือไม่ตีดี ตีเมืองหลวงแคนดีกว่า มาเลยครับลุยกันเลย เดี๋ยวจะเอาโกเลมยักษ์ถล่มไปเลยนะครับ ต้นๆต้องเอาโกเลมบวกเลย จัดเลยครับผม เอาโกเลมจัดเลยฮะ แล้วปล่อยทหารเก็บบ้านเล็กๆไปก่อน เดี๋ยวช่วงใกล้ๆถึง กำแพงแล้วก็จะเอาโกเลมปล่อยลงไปนะครับ เดี๋ยวก็ไม่ได้ ไม่น่าจะได้ดาวหรอก แล้วก็ประมาณคือ สามดาบอะสามดาบเกือบหมดแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าปล่อยโกเลมอะ ประมาณสามดาบเกือบถึงบ้านบ้านใหญ่อะเมืองหลวงอะ มาเลยครับ ตีไปตีไปตีไป ตีเลยครับตี ลุยเลยลุยเลย ฟังฟังปุ๊บปุ๊บ ลุกเข้าไปลุกเข้าไป โอ้ยกแขนรับรอย ตกลงข้ามร้ายไป ปล่อยเข้าไปข้าเลือดเยอะข้าไม่เป็นไร ข้าแข็งแกร่ง ลุยลุยลุย โอ้ ข้าตายแล้ว บุ้มเข้าไป ตามแสงต่อเลยเพื่อนเดินได้ ต่อบ้านใหญ่อย่างเดียวต่อบ้านใหญ่ต่อบ้านใหญ่ โอเค เออ โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว ดาบที่สามนี่น่าจะถึงบ้านใหญ่เลยนะ เรื่องพวกนี้มันปืนเล็กแล้ว โอเคครับ อันว่าเรียบร้อย หมดแล้วหมดแล้ว ตีที่เหลือไงมันเหลือสองดาบมันเลยเก็บเก็บให้หมด นี่ชมบ้านกันหน่อยอะตันหมดแล้วอะอัพไม่ได้แล้วครับตัวเนี้ยรออัพบ้านสิบสามอย่างเดียวเลย อัพอัพนี่ไว้ก่อนอ่ะ วีศาสตร์วีศาสตร์ เอออัพไปหน่อยอัพไปหน่อยเงิน เงินเราอยู่ หกแสน หกเจ็ดแสนเมื่อกี้